เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ประกาศพักค่าย รับเหนื่อยไม่โทษใคร ยินดีฉีกสัญญา หลังจากโควิดทำพิษหนัก เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น เจอดราม่าหลายเรื่องราว ก่อนหน้านี้เพิ่งโพสต์ข้อความเศร้า พร้อมเผยแชทยอมให้เด็กในค่ายเลิกสัญญาได้ แถมหวานใจนายตำรวจก็โดนดราม่า work from home จนถูกสั่งเด้งล่าสุด เจนนี่ประกาศปิดค่ายชั่วคราว หก เดือน โดยระบุว่าเรียนแฟนคลับบ้านได้หมดถ้าสดชื่นทุกคนนะคะ หนูเจนนี่รัชนกสุวรรณเกต ในนามเจ้าของค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น จะขอแจ้งทุกท่านให้ทราบว่า หนูจะขอทำการปิดค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น เป็นระยะเวลา หก เดือน เพื่อแก้ไขปรับปรุง เรียนรู้พัฒนา ปรับระบบทุกอย่างของค่ายให้ดีขึ้นหนูขอยอมรับว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้น เป็นความผิดพลาดของหนูเองแต่เพียงผู้เดียว หนูอยากทำค่าย เพราะหนูแค่อยากเปิดโอกาสให้กับน้องๆ ที่อยากเป็นนักร้องเหมือนหนู โดยไม่คำนึงถึงอะไรเลย แต่ตอนนี้หนูทราบแล้วว่าการทำค่ายเพลงไม่ได้ง่ายอย่างที่หนูคิด นอกจากจะต้องจัดระบบการบริหารการดูแลเด็กให้ดีแล้ว ยังต้องต่อสู้กับกระแสข่าวต่างๆที่เข้ามาทั้งนี้ทั้งนั้น หนูก็ไม่โทษใครนอกจากตัวหนูเอง ส่วนน้องๆที่เหลืออยู่ หนูยินดียกเลิกสัญญาให้กับน้องๆทุกคน เพื่อน้องๆจะได้มีอิสระในการทำงาน และนำชื่อเสียงประสบการณ์ที่มีอยู่ไปต่อยอดในการทำงาน หนูขอโทษแฟนคลับทุกคนที่ตัดสินใจแบบนี้ หนูเองต้องขออนุญาตพูดอย่างเต็มปากว่า หนึ่งปีที่ผ่านมาเหนื่อยจริงๆ กับอะไรหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นต่อไปนี้หนูจะใช้เวลาที่หนูพักการทำค่าย เรียนรู้ให้เกิดประโยชน์ที่สุด เพื่อปีหน้าเราจะกลับมาสู้กันอีกครั้ง และในส่วนของเจนนี่ลิลลี่หนูแพรว เรายังคงทำงาน รับงานคอนเสิร์ต งานต่างๆปกติเหมือนเดิม เพื่อพี่ๆนักดนตรีแดนเซอร์จะได้มีงาน มีเงินไปช่วยเหลือจุนเจือครอบครัวค่ะ เจอกันปีหน้าค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด